สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมมาสอนลง Lost Ruins Apocalypse นะครับ ก็ เอาไปลองเล่นกันดูเนาะ ตอนนี้ก็มีโหมด Legend เข้ามาแล้วนะครับ แต่ก็เดี๋ยวผมสอนลงแบบ Elite ละกันนะครับ เพราะว่าจริงๆมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ <laughs> นะครับเนาะ เพราะตอน Legend ไม่ได้อัดไว้นะครับ เอาเป็นตอน Elite ดีกว่าเนาะ นะครับ จะได้ไปเล่นกันได้ง่ายๆด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เบื้องต้นก็แยก damage ให้มันพอๆกันเนาะ นะครับ แล้วก็ อ่ะ phase แรกเนี่ยบอสตัวแรกเนี่ยมันจะเป็นตัว มานะครับ ซึ่ง เริ่มแรกมามันจะมีลูกน้องออกมาก่อนนะครับ ก็คือมันจะมีตัวเล็กกระจุยเล็กๆเนี่ยตัวแดงๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัว golem นะครับ อ่าตัว golem มันจะโผล่มาสี่มุมสี่จุดอย่างนี้นะครับ ก็แนะนำให้เลือกสักมุมหนึ่งแล้วกันลากมารวมกันแล้วตีมันก็ง่ายกว่าตีทีละตัวเนาะใช่ไหมครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องพื้นฐาน นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไปตีกระจายกระจายกันในนี้ผมพูดถึง Legend ด้วยนะ คือมอนมันถึกอะนะครับ พอมันมอนมันถึกอะแล้วเราจ่าย skill ไปแล้วอะนะครับ มันโดนไม่เยอะอะมันก็เสียของถูกไหมครับ เพราะงั้นเราก็ลากมาก่อน นะครับ ลากมาเท่าที่ลากได้นะนะครับ อ่ะทีนี้ให้ระวังพื้นเหลืองตรงนี้นะครับ พื้นเหลืองตรงเนี้ยมันจะ random นะครับผม อ่ะมันจะ random นะ ก็คือสลับ ก็พยายามพยายามอยู่แถวตรงเหยียบเส้นเหลืองตรงนี้ไว้แล้วกันเนาะ เอาแบบระยะที่เดินแค่เดินก็หลบได้บางที dash เราเราใช้ dash จนเกลี้ยงไง เราไม่สามารถ dash ซ้าย dash ขวาได้เรื่อยๆ ก็ให้ยืนแถวเส้นเหลืองไว้แล้วกันนะครับ อ่า แต่บางทีผมก็ไม่ได้เล่นเป๊ะขนาดนั้นนะ อ่า มันก็ อ่ะ เนี่ยโดนเห็นไหม มันก็จะเส้นเหลืองมันก็จะสลับไปสลับมา หรือบางทีมันก็ขึ้นที่เดิมนะครับ เนี่ยลองดูเห็นไหม อันนี้มันยังสลับไปสลับมาอยู่ เนี่ย เห็นไหมครับ มันยังขึ้นที่ มันมีขึ้นที่เดิมได้นะ แต่บางทีมันก็สลับไปสลับมา เนี่ยบางทีก็ขึ้นที่เดิม เพราะฉะนั้นก็ให้คิดซะว่ามันแรนดอมดีกว่า นะครับผม ประมาณนี้นะ พอเคลียร์ลูกน้องเสร็จปุ๊บ อ่า ต้องพูดออกว่าไอ้พื้นเหลืองโดนทีนึงเนี่ย มันทำให้เกรดแดงเราขึ้นนะครับ พอเกรดแดงเราขึ้นเนี่ย ตรงกลางจอเห็นไหมที่ผมเห็นว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยนะครับ พอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเราจะโดนสิงนะครับ แล้วมันจะไปตีเพื่อนนะครับ วิธีแก้การโดนสิงก็คือให้เพื่อนตีเราให้ตาย แต่เราไม่ได้ตายนะครับ เราแค่หลุดจากการโดนสิง นะครับ หรือไม่ก็เราดูเกรดเราใกล้เต็มแล้ว เราก็ไปตีตัว ลูกน้องมันก็ได้ พอตีตายปุ๊บเกรดพวกนี้เปอร์เซ็นต์มันก็จะลดลง นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะ นะครับ แต่ว่าไอ้พื้นเหลืองเมื่อกี้ เหมือนเหมือนจะง่ายนะ เหมือนผมจะโดนเบา แต่วันนี้ถ้าเกิดของน้อยกว่านี้มันก็โดนแรงนะครับ เพราะงั้นก็พยายามค่อยๆตีนะครับ มีสมาธิในการตีนะครับ ไม่ต้องรีบนั่นเองนะครับเนาะ ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้ก็เห็นลูกแก้วแดงๆไหมครับ พวกนี้เราต้องตีให้แตกพร้อมกันเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ พยายามตีเลี้ยง นะครับ อย่ารีบตีแตกก่อน เพราะบางทีเพื่อนเรา skill ไม่มี แล้วถ้าเกิดว่าเดี๋ยวสมมติตีแตก อันนี้ อันนี้ตีไปก่อน อันนี้มันมีคนตีแตกไปแล้วแต่เผอิญอันนี้โชคดีที่มันเป็นผมอยู่และโชคดีที่ว่ามันเป็นโหมด Elite มันก็เลยง่ายนะครับถ้าโหมด Legend เนี่ยมันจะถึกมากๆเลยนะครับต้องเลี้ยงให้พอๆกันอันนี้มีเวลาสิบวิแต่ถ้าเกิด Legend จะมีเวลาห้าวิซึ่งบางทีมันไม่ทันเนาะสิบวินี่มันเหลือๆอยู่แล้วมันง่ายนะครับก็มันมีเวลาสิบวิในการตีให้แตกทั้งหมดถ้าตีไม่แตกทั้งหมดมันก็จะ ระเบิดแมปเราเราก็ตุยหมดเลยนั่นเองนะครับ เสร็จปุ๊บอ่ะเสร็จต่อไปก็ตีบอสไปเลยนะครับตีไปตามปกติ นะครับจะให้สังเกตว่าบอสจะมีทำอะไรบ้างเนาะ นะครับ มันก็ไม่ค่อยมีอะไร อ่ะมันก็จะมีท่าพื้นอย่างนี้นะครับก็คือเราไม่โดนอยู่แล้วแหละแต่ระวังอย่าให้ไอ้พื้นที่สี่เหลี่ยมตรงนี้มันไปทับซ้อนกับเพื่อนนะครับเพราะว่าถ้ามันไปทับซ้อนกับเพื่อนเพื่อนก็โดน damage นั่นแหละ นะครับเนาะแต่ปกติเรายืนกันคนละมุมอะไรอย่างนี้อยู่แล้วมันก็จะไม่ได้อันตรายอะไรนะครับ ไม่โดน นะครับเนี่ยเห็นไหมไม่โดน แต่เพื่อนจะโดน <laughs> แต่ถ้าเราก็ระวังเรื่องการลากแถบไปด้วยนะครับ คอยระวังของเพื่อนเนาะ อ่ะทีนี้พอ phase เนี้ยพอ phase เนี้ยคือสี่ร้อยแปดสิบหลอด นะครับสักพักหนึ่งมันก็จะปล่อยท่าอะไรมาระหว่างเนี้ยไม่ต้องก็หลบหลบไปเนาะแต่ว่าสักพักหนึ่งมันก็จะมีหน้าโผล่ขึ้นมานะครับหน้าโผล่ขึ้นมาไม่ใช่ว่าตีได้เลยนะอาจจะรอนิดนึงหนึ่งวิสองวินะครับผมแล้ว มันถึงจะตีเข้านะครับ เนี่ยพอตีหน้าพอตีหน้าเสร็จปุ๊บ หน้ามันจะหายไปคือหน้าเนี่ยมันจะขึ้นมาสามจุดนะครับแต่มันมีอยู่สี่มุมใช่ไหมมันจะขึ้นมาสามอัน นะครับซึ่ง ถ้าเราตีไม่ทันมันก็จะไปสิงเพื่อนนะครับมันก็จะไปสิงเพื่อนๆแล้วเพื่อนเราก็จะมาตีเราวิธีแก้คือเราก็ไปตีเพื่อนให้ตายเหมือนเดิม นะครับเพื่อนก็จะกลับร่างนะครับแล้วหน้ามันก็จะหายไปด้วยนะครับผมคือหน้ามันไปอยู่ในร่างเพื่อนแล้วนั่นแหละ นะครับเพราะงั้นมันก็จะมีวิธีเล่นที่แบบโอเคไม่เป็นไรตีหัวไม่ทันก็สิงเพื่อนไปก็ได้ถ้ามันสิงเพื่อนไปเราก็ไปตีเพื่อนดีกว่าอะไรเงี้ย ก็ได้นะครับ นะครับถ้าเราเราตีของเราเสร็จปุ๊บก็เราก็กระโดดข้ามไปตี ตรงอื่นได้นะครับอย่างเงี้ยนะครับไปตีได้ ไปไล่ตี เห็นไหมครับ แค่นั้นเองพอตีหน้าจบเสร็จปลดปุ๊บเราก็ค่อยมาตีลูกแก้วแดงต่อ นะครับให้มันแตกพร้อมๆกันนะครับ พยายามให้มันแตกพร้อมกันแต่อันนี้หมด elite มันง่ายนะครับมันมันแตกทันภายในสิบวิอยู่แล้ว อ่ะพอเสร็จปุ๊บเราก็อัดต่อ นี้นะครับ แล้วก็ยัดไปนี่บอสจะมีท่าอะไรบ้างอ่ะอันเนี้ยเห็นเป็นวงสีเหลืองตรงนี้ไหมครับอันเนี้ยมันจะ ปล่อยกลิ่นปากออกมาครับ <laughs> อย่างนี้นะครับถ้าเราโดนไปเห็นไหมครับเกรดโดนสิ่งเราก็จะเด้งขึ้นมานะครับ แค่นั้นเองก็มันจะติดตามตัวเรานะเพราะงั้นวิธีหลบก็คือ ถอยไป ไกลๆนะครับถอยไปไกลๆแค่นั้นเอง นะครับเพราะหลบซ้ายหลบขวาหลบไม่พ้นนะครับหรือไม่ก็ยอมโดนนิดนึงแล้วเราก็ปิงแล้วก็แดดออกมา อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะพอสองร้อยสี่สิบหลอดเสร็จปุ๊บมันก็จะเข้าเฟสเขาวงกตนะครับ อย่างนี้อ่ะไปเขาวงกตเราก็วิ่งไป วิ่งแนะนำให้วิ่งขวานะครับ นะครับ แน่นอนว่าเราจะมีเพื่อนสองคนบอกให้เพื่อนวิ่งขวาตามเรามาด้วย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี skill อุกกาบาตลงมาที่มันจะมาล็อกตัวเราอ่ะ อันนั้นต้องไปแชร์ damage นะครับ แต่ว่าในคลิปนี้มันไม่ได้เจอนะครับ ก็เลยอาจจะไม่มีภาพให้เห็นนะครับ แต่ถ้าเกิดทุกคนลงมาจะเห็นอยู่แล้วว่าอุกกาบาตเวลามันล็อกตัวเนี่ย ถ้าโดนคนเดียวเนี่ยเราการันตีตายเลย แต่ถ้าเกิดโดนสองคนก็จะโดน damage ครึ่งหนึ่งประมาณนี้ครับ ถ้าสามสี่คนก็โดนน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ สี่คนที่ไม่โดน damage เลย อ่า อย่างเงี้ย เห็นไหมวิ่งมาถ้าเกิดวิ่งขวาขวามาแล้วจะวิ่งจะไปขวาหรือซ้ายก็ได้ครับ เอาจริงๆแล้วแต่ชอบแหละ แต่ว่าไปที่เดียวกันนั่นแหละ อ่านี่ผมมาขวาแล้วผมเจอ อ่า ผมเจอผมก็ไปเหยียบ ปึ๊บ ผมไปเหยียบแค่แตะก็ได้แล้วนะครับ ไม่ต้องยืนนิ่งก็ได้นะ อ่า เสร็จปุ๊บ มันก็จะเปิดประตูห้องถัดไปอันนี้เห็นไหมครับ คือแตะขวาแล้วก็วิ่งต่อเลย อ่า วิ่งต่อแล้วก็แล้วก็ไปขวาต่อ วิ่ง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  อ่า แล้วผมเจอละ ก็ไม่เจอก็วิ่งไปจนกว่าจะเจอนะครับผม อันนี้นะ แนะนำเทคนิคนะครับ อ่า เสร็จปุ๊บเราก็ย้อนกลับไป พอเจอแล้วเราย้อนกลับไป มันจะเจอห้อง ห้องข้างในนะครับ แล้วก็มาเหยียบ อ่า พอเหยียบเสร็จปุ๊บมันก็เปิด เปิดเสร็จปุ๊บก็ตีต่อ อ่า เห็นอุกกาบาตไหมครับเมื่อกี้ นั่นน่ะ อุกกาบาต อุกกาบาตตรงเนี้ยนะครับ อันเนี้ยต้องลากมาใส่เพื่อนนะ ให้มาช่วยแชร์ ถ้าไปโดนคนเดียวก็ตายคนเดียวนะครับ ถ้ามาหาเพื่อนคือเพื่อนไม่ตายนะครับ เพื่อนแค่มาแบ่ง damage ให้ด้วยนะครับ ไม่ถึงตายหรอก แต่ก็ระวังนะครับ อย่าไปลากใส่เพื่อนที่เขาเหลือครึ่งหลอดนะ เพราะงั้นก็ถ้า safe safe ก็สามสี่คนอ่ะ เห็นปุ๊บก็ไปรวม เดี๋ยวถ้าเกิดเราไม่ได้ call ไม่ได้เรียกอะไรกัน ก็วิ่งมาหาคนที่เลือดเต็มๆอ่ะนะครับ แค่นั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เลือดเต็มเห็นอุกกาบาตก็อย่าไปหนีเขานะครับ มันไม่ตายนะครับ ก็ช่วยเขาหน่อย ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะเห็นหมดทุกสิ่งอย่างแล้วนะครับ ก็เสร็จปุ๊บเมื่อกี้ออกจากเขาวงกตมาก็ตีลูกแก้วให้ตายแตกพร้อมกัน ถ้าแตกไม่พร้อมกันก็จะระเบิดแบบตายหมู่นะครับ อันนี้ต้องระวังมาก regen มันมีเวลาแค่ห้าวินะครับ ก็ค่อยๆเลี้ยงไม่ต้องรีบนะครับ เวลาโคตรนานเหลือเฟือนะครับ อ่าเสร็จปุ๊บเราก็อัดต่อเรียบร้อยจบนะครับ อ่ะอาจจะมีแถมให้นิดนึง เพราะผมต้องไปช่วยอีกห้องหนึ่งนะครับ อ่า เขาวงกตเหมือนเดิม อ่า ทุกคนอาจจะแบบอยากเล่นเขาวงกต อ่ะ เขาวงกต อ่ะ ผมวิ่งไปปุ๊บ ทีนี้ผมไม่เจอไง ผมวิ่งมาถึงไม่เจอใช่ปะไม่เจอผมมาซ้ายนะครับคือถ้าเกิดถ้าเกิดจะเจอมันต้องเจอตั้งแต่ไออันแรกเลยครับ ถ้าไม่เจอก็ไปซ้าย เห็นไหมมันจะเจอไหมก็เพื่อนอีกฝั่งหนึ่งเขาก็วิ่งมานั่นแหละนะครับ เจอเสร็จปุ๊บอ่ะเราก็อ่ะเจออีกปุ๊บเราก็ย้อนเลย เจออันไหนปุ๊บเสร็จปุ๊บเราก็ย้อนกลับมานะครับ นะครับ แตะเสร็จ แตะสองอันเสร็จปุ๊บเดินย้อนกลับเลยนะครับ มันจะมีห้องเปิดอยู่ข้างหลังเรา อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาแตะอันนี้ให้พร้อมกันนะครับ ถ้าแบบ regen จะมีสี่อันก็แตะสี่อันนะครับผม ถ้างั้นก็เล่นกันอย่างสามัคคีด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรละ ตีลูกแก้ว มานี่นะครับสำหรับบอสตัวแรกไม่ยากแต่ regen ก็เพิ่มความถึกขึ้นมาก็อาจจะวุ่นวายหน่อยแล้วก็ตีเรียงนะครับเนาะครับลองไปเล่นดูไม่ต่างกันเลย ไม่ต่างกันเลย ไม่ต่างกันเลยนะ ต่างแค่ตอนเหยียบกับมันถึกมากแค่นั้นเองอ่าต่อไปจะเป็นไมเคิลนะครับไมเคิลเนี่ยเขาเริ่มต้นมาเนี่ยให้ระวัง skill รูปบวกอันนี้นะครับ มันหมุนนานอยู่นะครับ แล้วก็ใน regen ก็โดนประมาณสองทีก็ตายได้เลยนะครับ เพราะงั้นก็วิธีสู้คือโดดอยู่บนฟ้าอย่างนี้แล้วตีแต่ว่าอันนี้ผมน่าจะพลาดผมหล่นลงไป เพราะผมกด skill ไม่ออก <laughs> อ่ะทีนี้โดนปุ๊บพอโดนเสร็จปุ๊บไอ้เกจเหลืองมันขึ้นใช่ไหมครับ เกจเหลืองตรงนี้มันขึ้นนะครับ พอมันเต็มหลอดเสร็จปุ๊บอะพิกซึมมันจะติดตัวเราสักพักหนึ่งมันก็จะระเบิดตึ้มแล้วเราก็ตายนะครับ บางทีเราถึกมากๆก็ไม่ตายหรอกนะครับ วิธีแก้ไอ้หลอดเหลืองนี้ก็คือให้เคียวแสงนะครับ กดฮิวมานะครับ มันก็จะลดเกจลงไปนะนะครับ แต่ก็ไม่โดนเลยดีกว่า เนี่ย อันนี้พอโดนเสร็จปุ๊บก็โดนเห็นไหมมันโดน มันโดนเหมือนจะเบา แต่จริงๆมันแรงมากแล้ววิธีสู้คืออยู่บนฟ้าอย่างนี้นะครับ อยู่บนฟ้าเราสู้เลย จะไม่โดนนะครับ จะไม่โดนนะครับ จะไม่โดน พอ พอ พอจบอันนี้เสร็จปุ๊บ มันก็ประมาณสักเจ็ดร้อยแปดสิบหลอดแถวๆนี้แหละครับ มันก็จะให้ไปตีลูกน้องบนซ้ายข้างบนเนี่ย นับ นับ นับจากประตูทางเข้ามา ก็คือมันจะมีสี่หัวมุมใช่ไหมนะครับ อันนี้คือบนซ้าย แล้วก็ขวาล่างนะ นะครับ จริงๆบอสมันมีท่ามากกว่านี้ เดี๋ยวผมให้สังเกตนะครับ เนี่ย ไอ้ท่า ไอ้ท่าที่มันปล่อยวงอันนี้มาเนี่ยนะครับ ก็กระโดดถอยออกมา ก็ไม่โดนละนะครับ ก็มันเร็วมากนะครับ ก็โดนก็ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ก็ตามเลื่อนมา แต่ไม่โดนดีกว่า มันเป็นคลื่นนะครับ อ่ะ ก็ตี ทีนี้พอตี อ่ะ พอตีแตก อ่ะ สังเกตมันจะมีพื้นตรงล่างตรงนี้ด้วยนะครับ ไอ้พื้นตรงเนี้ย วิธีสังเกตอ่ะ มันจะปล่อยแสงมา ก่อนที่พื้นมีให้เห็นนะเนาะ อ่าโอเค คือพื้นเนี่ยนะครับ เรากระโดดสองทีก็หลบได้ หรือไม่ก็เดินไปเรื่อยๆก็ไม่โดนแหละ หลบง่ายมากๆนะครับ มันจะยิงลำแสงมาจากหัวบอสก่อน นะครับ แต่ว่าแนะนำจริงว่าก็แดชหลบไปเลยครับง่ายๆนะครับ อันนี้ผมเผลอแดชไปโดนของเพื่อนนะ <laughs> อ่ะเมื่อกี้เห็นปิกซึมไหมครับ ปิกซึม เนี่ย อันเนี้ยคือโดนแสง โดนจนแสงอยู่เนี้ยจนครบโดนปิกซึมตายนะครับ เรียบร้อย พอตีลูกน้องเนี้ยเสร็จปุ๊บอะเราก็เหยียบแพลตฟอร์มเนี้ย นะครับปึ๊บพอไปแตะปุ๊บอะมันจะมีแท่นลงมา หรือไม่ก็เป็นลูกบอลไฟฟ้าให้ระวังนะครับ ถ้าเป็นลูกบอลไฟฟ้าก็ตีให้มันตายก่อนเราก็แตะใหม่ นะครับอ่ะมันลงมาเสร็จปุ๊บใช่ไหม อ่ะเราก็ขึ้นไปเหยียบ แค่นั้นเลย นะครับเนี่ยนี่เห็นไหมผมอันนี้เดินวนก็ได้นะครับข้างบนแต่ว่าผมชอบกระโดดนะครับ ซึ่งมันก็ชอบพลาดนะครับ ไม่ทำแล้วเดี๋ยว <laughs> เดินวนๆก็รอดนะครับอ่ะต้องแตะสองอันพร้อมกันนะครับ มันถึงจะปลดล็อกบอสให้ตีต่อนะครับ ก็เอาเลย อ่ะสังเกตท่านิดนึงนะครับ ลืมบอกไปว่าบอสตัวนี้นะครับ เวลาสู้ให้สู้ใกล้ๆนะครับ ที่ผมไม่สู้ใกล้ๆเพราะว่าเห็นไหมครับ ท่าเนี้ย มันเป็นมันเป็นองศาแบบร้อยแปดสิบองศานะ นะครับ หลบยากมากถ้าอยู่ไกลนะครับ ต้องหลบออกไปไกลๆเลยเพราะฉะนั้นวิธีสู้ถ้าเราอยู่ใกล้บอสเนี่ย เราอยู่ใกล้ปุ๊บเราก็ dash ไปอีกฝั่งเลยง่ายมากเงี้ยครับ เห็นไหมมันก็ฝั่งนี้ปุ๊บเราก็หลบไปอีกฝั่งหนึ่งด้านขวา แต่อยู่ใกล้มากนะครับเดี๋ยวมันติดลูกบอลตัวบอสนะครับ ติด hitbox อย่างเงี้ยครับ อ่า แล้วก็ตีไป ตีไปอย่างนี้ ก็ตีไปเลยเห็นไหมตีใกล้ๆบอสอ่ะมันจะไม่โดน ตีใกล้ๆบอสอย่างนี้มันจะไม่โดนนะ อ่า พอเข้าสามร้อยกว่าหลอดเนี่ยนะครับ หรือตีไปสักพักหนึ่งอ่ะ มันไม่ต้องสามร้อยกว่าหลอดหรอกนะ มันจะตีบอสไม่ได้แล้ว เรา มันจะเสกลูกน้องออกมาสี่มุม มันจะเสกลูกน้องออกมาสี่มุมแบบนี้ แป๊บนึงนะครับ อ่ะ เนี่ย อันนี้คือตีไม่ได้แล้วนะ มันจะเสกลูกน้องออกมาสี่มุมแบบนี้ แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ลุมอ่ะ ตีให้มันตายนะครับ ถ้า regen ก็จะถึกหน่อย นะครับ คน damage แรงๆก็วิ่งไปช่วยตีลูกน้องให้มันหมดก่อนนะครับ ส่วนคนที่ไม่ได้แรงก็ขึ้นไปรอข้างบนเลยก็ได้นะครับ ช่วยกันตีก่อนก็ได้อะ แล้วก็ พอเตีหมดเสร็จปุ๊บเราก็ขึ้นไปให้หมด ไม่ต้องขึ้นไปให้หมดหรอก ก็คือขึ้นขึ้นไปเหยียบแท่นสี่อันนะครับ เพราะคราวนี้เป็นสี่อันละ นะครับ อ่ะ เราก็ดูว่าอันไหนที่มันยังไม่มีเราก็ขึ้นไปอันนั้นนะครับ อ่ะ พอเหยียบสี่อันเสร็จปุ๊บมันก็ตีบอสต่อได้ ง่ายมาก อ่ะ เสร็จปุ๊บ อ่ะ ไวมากเลยแป๊บนึงนะ ข้ามข้าม อ่ะ อ่ะมันจะเข้ามันจะเข้าเฟสถัดไปเลยเมื่อกี้เพราะว่าผมสามร้อยหลอดแป๊บนึงนะ ชึบ อ่ะ อ่ะนี่เข้าเฟสถัดไปแล้ว อ่ะเนี้ยอันนี้มันจะเกิดมันจะเกิดสี่มุม สี่มุมเหมือนเดิมนะครับมันจะมีสีให้กดเรียงกันเรียงตามนี้ห้ามกดข้ามนะ นะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูอันเนี้ยมันจะมีโล่อยู่เรามีเวลายี่สิบวิโล่เนี้ยพอตีแตกแล้วเนี่ย นะครับมันจะ มันจะเข้าไปได้อะมันมันจะเข้าไปได้แล้วมันจะเสกโล่ขึ้นมาคุมตัวเองหมายถึงป้องกันตัวเองอะในอีกประมาณสิบวิถัดไป นะครับเผื่อบางทีเพื่อนเข้าไม่ทันโล่มันถึกมากเราก็รอให้มันระเบิดแมปก่อนนะครับถ้าเรามีโล่อยู่เนี่ยเราจะไม่โดน damage โล่เมื่อกี้ครับที่เราตีแตกไปเมื่อกี้แต่เผอิญอันนี้มันมีคนกดอันนี้มีคนกดเขียวแล้วนะครับอ่าเราก็กดสีของเราถัดไปเลยนะครับเราก็รอดูสัญญาณ นะครับอ่าพอเรากดเราเสร็จปุ๊บก็มีคนกดสีฟ้าต่อก็จะมีคนกดสีแดงต่อมันก็คือจบแล้วไง นะครับอันนี้คือผ่านเร็วอันนี้คือเล่นเร็วแต่ถ้าเกิดแบบบางทีเราเล่นเร็วไม่ทันอย่างเงี้ย เราเล่นเร็วไม่ทันเราก็รอให้มันระเบิดไปก่อนก็ได้นะครับแล้วเราก็มาค่อยไล่กด นะครับโอเคไหมไล่สีไปก็ต้องสื่อสารกันนะครับแต่ปกติก็ถ้าเล่นกันเป็นแล้วก็อ่ากดปุ๊บ ก็มันก็แสงมันก็ขึ้นอ่ะนะครับถ้าแกะเขียวขึ้นปุ๊บผมก็กดของผมแหละ อ่าอันนี้อันนี้เราจะต้องระวังระวังเลเซอร์เมื่อกี้ด้วยนะครับจริงๆมันแรงนะแต่ผมมันถึก นะครับผมก็ ไม่จำเป็นต้องรีบขึ้นก็ได้ก็เดี๋ยวแท่นมันจะขึ้นลอยตามขึ้นมานะครับแต่นี่ผมรีบขึ้นมาก่อนไงเดี๋ยวผมรีบ นะครับ ดูสักพักนะครับ อ่าเดี๋ยวแท่นมันจะลอยขึ้นมาแหละนะครับเห็นไหมแท่นเมื่อกี้เห็นไหมด้านซ้ายด้านซ้ายบนตรงนี้แท่นมา เราก็ตีนะครับสังเกตมันจะมีลูกบอลไฟฟ้าด้วยนะครับก็มันเกิดมาแล้วก็ตีให้มันให้มันแตกอย่าให้มันมาหาเพื่อนนะครับเดี๋ยวมันจะวุ่นวาย นะครับผม ก็ไม่มีอะไร ง่ายมาก elite ง่ายมาก นะครับผมเวลาสู้ก็สู้ใกล้ๆบอสไว้ท่าเหมือนตอนอยู่ข้างล่างเลย นะครับก็ประมาณนี้ สำหรับบอสตัวนี้ นะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับทุกคนนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ